สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มางานวันเกิดเพื่อน มางานวันเกิดเพื่อนดูสาวๆ นี่สาวๆไทยทั้งนั้นเลย
คนเดียวด้วย
นี่น้องเพนน้องเพนคนสวยค่ะเสื้อน้องเพนสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออสีมันแบบ มันเรียบๆแต่มันดูเป็นบุตรีไง
มีสีขาวอีกตัวหนึ่งนะ สีขาวล้วน
จริงเหรอ
ค่ะ
สีขาวก็สวยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันมันมันกลุ่มไง
จ้ะ
Very beautiful you see yeah I like it พี่ก็ I try พี่ก็พยายามที่จะมองหา
จำไม่ได้แล้ว
เหรอซื้อที่ไหนบอก
ลืมแล้วมันหนูซื้อตั้งแต่ปีสองพันสิบหกจ้ะทั้งสองตัวเลยสีขาวอีกตัวหนึ่ง
เหรอ
จ้ะเหมือน
มันมันมันดีไง มันเหมือนสูทใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
มันเหมือน bodysuit เราใส่กระโปรง
จ้ะใช่ใช่
สบายใส่สบายอยากใส่
มันมันจริง ๆ มันมันจะมีนะมันจะมีเชือกไว้เป็นยืดยืดอะยางยืดเอาเอาไว้เกี่ยวไว้ตรงเนี้ยไอ้นี่มันหลุดออก
เออใส่อย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันอ่ะ
จ้ะ มันหลุดออก
แล้วพี่ชอบใส่เสื้อโป๊ไง
ไอ้ไอ้ที่หลุดเพราะอะไรลูกชาย
เหรอ
เขาดึงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดก็หลุดออกเลยก็เลยแบบเออช่างมัน
พี่ชอบใส่เสื้อโป๊ข้างในไงแล้วก็ใส่อย่างนี้มันก็จะใช่ไหม
จ้ะ ใช่มันอุ่นไง
ใช่ดูกับข้าวนะคะ
แล้วอีก
ข้าวน่ากินมาก
แอบถ่ายรูปไปก่อน
ข้าวเหนียวก็มีนะ
ยังไงจะต้องถ่าย
พี่นีนาเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ไว้เดียว
ไม่พี่นะเข้าไปรุ่นนะ
นี่แม่ครัวหัวป่าจ้า
มาอะไรก็
ถ่ายวิดีโอไว้ดูก่อน
ไอเดนไอเดน you want toast
เราก็ทุกรุ่น
This is
เรารุ่นไหนก็ได้
Filipino Filipino beautiful girl
Beautiful girl Miss Universe
This is uh, Cambodia
Miss India No India
India Cambodia India oh beautiful Take a video
Kumusta?
Star This is Thailand Thailand สุขใจใช่ไหมอันนี้เจ้าของวันเกิดค่ะ สวยค่ะ อันนี้สามีเจ้าของวันเกิดค่ะ I take video เอ่อ um video for show is um birthday Facebook อันนี้เจ้าของขนมหวานค่ะ
พี่สาวคนสวยค่ะ
ค่ะ
สวยตลอดนะ สวยตลอดการ
อันนี้สาวสวยจากสุขใจนะจ๊ะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายใหญ่นะมันใหญ่ มายังจ๊ะเจ้าสาวเดินวนให้รอบโต๊ะ
เจ้านะจ๊ะ โอ้ยตายแล้วแน่นอน อันนี้เอ่อสาวสวยกับดาจากดากาบิวกับหลานสาวข้างหลังอะค่ะ
อ้าววิดีโอเหรอ
วิดีโอจ้าไม่ใช่
ตากล้อง ตากล้อง
อันนี้สาวสวยจากไหนเนี่ยคาโม
คาโมค่ะ
คาโม
อันนี้คุณพี่คุณพี่คุณพี่
เอ่อ
อยู่
พายุ
อยู่อยู่ในเขตคาโมเหรอ
ใครสอนเนี่ย
อันนี้คุณพี่จากอะไรนะ
อยู่ในเขต อยู่ในเขตคาโมเหรอ
ฟาคาวารีคาวารี
ไม่
เขตคาโม
อยู่เขตอะไรโทษนะ
จ๋า
อยู่เขตไหน
หนูอยู่
เขต
อันนี้หนุ่มหล่อค่ะ หนุ่มหล่อที่สุดในงานนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอืมอุ๊ยตายรีบติดติดติดแก้มหลาน โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะคะ ขอขอจบตรงกับข้าวนะคะ โอเค บ๊ายบาย See you everyone ไปค่ะ